รายงานการวิเคราะห์ ข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการใช้ F-16 ของไทย โจมตีกัมพูชา โดยการสนับสนุนของสิงคโปร์ บทสรุปสำหรับผู้บริหาร รายงานฉบับนี้ทำการตรวจสอบข้อกล่าวอ้างที่แพร่หลายทางออนไลน์ เกี่ยวกับความต้องการของพลเมืองสิงคโปร์ที่ต้องการให้ไทยใช้เครื่องบินขับไล่ F-16 ซึ่งอ้างว่าสิงคโปร์จ่ายเป็นค่าเช่าสนามบินเพื่อโจมตีกัมพูชา การวิเคราะห์จากข้อมูลที่มีอยู่ พบว่าไม่มีหลักฐานสนับสนุนข้อกล่าวหานี้ การถ่ายโอนเครื่องบิน F-16 จากสิงคโปร์มายังไทย เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงความร่วมมือทางทหารทวิภาคี ที่มีมาอย่างยาวนาน โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อการฝึกอบรม และการเข้าถึงฐานทัพอากาศ ไม่ใช่การเช่าเพื่อปฏิบัติการทางทหารเชิงรุก ข้อตกลงนี้สะท้อนถึงความสัมพันธ์เชิงกลยุทธ์ที่เอื้อประโยชน์ร่วมกัน ในช่วงความขัดแย้งชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชา ในเดือนกรกฎาคม 2568 กองทัพอากาศไทยได้ยืนยันการใช้เครื่องบิน F-16 เพื่อโจมตีเป้าหมายทางทหารเท่านั้น โดยยึดหลักการป้องกันตนเอง และกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด ท่าทีอย่างเป็นทางการของสิงคโปร์ต่อความขัดแย้งดังกล่าว แสดงความกังวลอย่างต่อเนื่อง โดยเรียกร้องให้มีการลดความตึงเครียด และการแก้ไขปัญหาด้วยวิธีทางการทูต ไม่ได้สนับสนุนการแทรกแซงทางทหารแต่อย่างใด ข้อสงสัยที่เกิดขึ้นนี้ดูเหมือนจะเป็นผลมาจากปฏิบัติการข้อมูลข่าวสาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากฝ่ายกัมพูชา ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อบิดเบือนข้อเท็จจริง และสร้างความเข้าใจผิดในสายตาของประชาคมระหว่างประเทศ
บทนำ ข้อกล่าวหาและบริบทของภูมิภาค รายงานนี้ตรวจสอบข้อกล่าวหาที่ว่า พลเมืองสิงคโปร์เรียกร้องให้ประเทศไทย ใช้เครื่องบินขับไล่ F-16 โจมตีกัมพูชา โดยพิจารณาจากข้อตกลงความร่วมมือทางทหาร และท่าทีทางการทูตระหว่างประเทศ ที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา ที่ทวีความรุนแรงขึ้นในเดือนกรกฎาคม 2568
การตรวจสอบข้อกล่าวหาหลัก ท่าทีของพลเมืองสิงคโปร์และการจัดหา F-16 การตรวจสอบการมีอยู่และลักษณะของความคิดเห็นของพลเมืองสิงคโปร์ที่สนับสนุนการใช้ F-16 โจมตีกัมพูชา จากการตรวจสอบข้อมูลที่จัดหามา ไม่พบหลักฐานใด ๆ ที่บ่งชี้ถึงความคิดเห็นที่เฉพาะเจาะจง หรือความรู้สึกที่แพร่หลายจากพลเมืองสิงคโปร์ที่สนับสนุนให้ประเทศไทย ใช้เครื่องบิน F-16 เพื่อโจมตีกัมพูชา ข้อสันนิษฐานของข้อสงสัยเกี่ยวกับความคิดเห็นของพลเมืองสิงคโปร์นี้ ดูเหมือนจะไม่มีมูลความจริงจากข้อมูลที่มีอยู่ ข้อมูลที่ได้จากการวิจัยส่วนใหญ่ มุ่งเน้นไปที่แถลงการณ์อย่างเป็นทางการ การปฏิบัติการทางทหาร และปฏิบัติการข้อมูลข่าวสาร ซึ่งไม่มีส่วนใดที่ยืนยันการเรียกร้องจากสาธารณะของสิงคโปร์สำหรับการดำเนินการทางทหารดังกล่าว การขาดการกล่าวถึงอย่างสิ้นเชิงในแหล่งข้อมูลหลายแห่ง รวมถึงแหล่งข้อมูลที่ระบุถึงข่าวปลอม และแถลงการณ์อย่างเป็นทางการ บ่งชี้อย่างชัดเจนว่า ข้อกล่าวหาเฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับความคิดเห็นของพลเมืองสิงคโปร์นี้ ไม่มีอยู่จริง หรือเป็นเพียงข่าวลือที่ไม่มีการยืนยัน การไม่มีหลักฐานเช่นนี้ อาจบ่งชี้ว่าข้อสันนิษฐานของข้อสงสัยนี้ อาจเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจ หรือเป็นส่วนหนึ่งของการพยายามในการเผยแพร่ข้อมูลที่ผิด ซึ่งออกแบบมาเพื่อสร้างเรื่องราวเท็จเกี่ยวกับการกดดัน หรือการมีส่วนร่วมจากภายนอก
คำอธิบายโดยละเอียดเกี่ยวกับการถ่ายโอน F-16 จากสิงคโปร์ไปยังประเทศไทย และข้อตกลงการใช้ฐานทัพอากาศที่เกี่ยวข้อง สิงคโปร์ได้ถ่ายโอนเครื่องบินขับไล่ F-16AB จำนวน 7 ลำให้กับกองทัพอากาศไทย นี่เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงความร่วมมือด้านการฝึกอบรม และการสนับสนุนด้านโลจิสติกส์ทวิภาคีที่มีมายาวนาน การถ่ายโอนนี้เป็นการแลกเปลี่ยนหรือการบริจาค เพื่อแลกกับการที่กองทัพอากาศสิงคโปร์ได้รับสิทธิ์ในการเข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกของกองทัพอากาศไทย เพื่อการฝึกอบรมอย่างสม่ำเสมอ บันทึกความเข้าใจหรือ MOU ที่ลงนามในเดือนพฤศจิกายน 2547 ได้ขยายข้อตกลงนี้เป็นระยะเวลา 15 ปี ครอบคลุมฐานทัพอากาศโคราช ในจังหวัดนครราชสีมา และขยายไปยังฐานทัพอากาศอุดรธานี การจัดเตรียมนี้ช่วยให้กองทัพอากาศสิงคโปร์สามารถส่งกำลังพลและเครื่องบินได้มากขึ้นและนานขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาพื้นที่การฝึกที่จำกัดของสิงคโปร์ ความร่วมมือนี้ยังได้รับการยืนยันเพิ่มเติมจากการฝึกซ้อมทางทหารร่วมกัน เช่น Exercise Air Thai Sing 2025 ATS 25 และ Cope Tiger 2025 ซึ่งเกี่ยวข้องกับเครื่องบิน F-16 จากทั้งสองประเทศ และเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 60 ปี ความสัมพันธ์ทางการทูต การฝึกซ้อมเหล่านี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มความสามารถในการทำงานร่วมกัน และเสริมสร้างความร่วมมือทวิภาคี ลักษณะของข้อตกลงนี้คือความร่วมมือทางทหารเชิงยุทธวิธี เพื่อการฝึกอบรมและผลประโยชน์ร่วมกัน ไม่ใช่การเช่า ที่จะให้สิงคโปร์ควบคุมวิธีการที่ประเทศไทยใช้เครื่องบิน F-16 ในการรบ หรือกำหนดเป้าหมายในการโจมตีประเทศที่ 3 การที่ข้อมูลระบุว่าการถ่ายโอน F-16 เป็นการแลกเปลี่ยนเพื่อเข้าถึงฐานทัพอากาศสำหรับการฝึกอบรมของกองทัพอากาศสิงคโปร์แสดงให้เห็นว่านี่ไม่ใช่การเช่าเชิงพาณิชย์ สิงคโปร์ซึ่งเป็นประเทศที่เล็กๆ เผชิญกับข้อจำกัดด้านน่านฟ้าอย่างรุนแรงสำหรับการฝึกทางทหารขั้นสูง ในขณะที่ประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศที่ใหญ่กว่า และมีน่านฟ้ากว้างขวาง ได้รับประโยชน์จากการปรับปรุงฝูงบินด้วยเครื่องบินที่ได้รับบริจาค และเสริมสร้างความสัมพันธ์กับกองทัพที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงอย่างสิงคโปร์ การจัดเตรียมที่เอื้อประโยชน์ร่วมกันนี้ เครื่องบินแลกกับพื้นที่ฝึก เป็นรูปแบบความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศระหว่างประเทศที่พบได้ทั่วไปและเป็นประโยชน์ร่วมกัน ไม่ใช่การเช่าที่จะบ่งชี้ถึงการควบคุมการปฏิบัติการทางทหารของไทย การกล่าวอ้างว่าเครื่องบิน F-16 ถูกเช่าเพื่อวัตถุประสงค์ในการโจมตีเฉพาะ คือโจมตีกัมพูชา เป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงโดยเจตนา ซึ่งเป็นการบิดเบือนรูปแบบความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศมาตรฐาน ให้เป็นความขัดแย้งโดยอ้อม หรือการจัดเตรียมแบบรับจ้าง ซึ่งอาจมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตึงเครียด หรือบ่อนทำลายอธิปไตยของประเทศไทยในการดำเนินการทางทหาร
ตารางที่ 1 ความร่วมมือ F-16 ระหว่างไทยสิงคโปร์และการเข้าถึงฐานทัพอากาศ รายละเอียด ข้อมูล แหล่งที่มา เครื่องบินที่ถ่ายโอน เครื่องบินขับไล่ F-16A/B จำนวน 7 ลำ จากสิงคโปร์ไปยังประเทศไทย ลักษณะการถ่ายโอน การแลกเปลี่ยน หรือการบริจาค ไม่ใช่การเช่า ประเภทข้อตกลง บันทึกความเข้าใจ MOU วันที่ลงนาม MOU พฤศจิกายน 2547 ระยะเวลาข้อตกลง 15 ปี ฐานทัพอากาศไทยที่เกี่ยวข้อง ฐานทัพอากาศโคราช นครราชสีมา ฐานทัพอากาศอุดรธานี วัตถุประสงค์ของข้อตกลง การเข้าถึงพื้นที่ฝึกอบรมสำหรับกองทัพอากาศสิงคโปร์ การแก้ไขปัญหาพื้นที่จำกัดของสิงคโปร์ การเพิ่มขีดความสามารถในการทำงานร่วมกัน การเสริมสร้างความสัมพันธ์ด้านการป้องกันประเทศทวิภาคี ตัวอย่างการฝึกซ้อมร่วม Exercise Air Taising 2025 ATS 2025 Cove Tiger 2025
การชี้แจงท่าทีทางการทูตอย่างเป็นทางการของสิงคโปร์ต่อความขัดแย้งไทยกัมพูชา กระทรวงการต่างประเทศของสิงคโปร์หรือ MFA ได้แสดงความกังวลอย่างยิ่ง ต่อการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง และได้เรียกร้องให้ทั้งประเทศไทยและกัมพูชา ใช้ความยับยั้งชั่งใจ และยุติการสู้รบ สิงคโปร์ได้เรียกร้องให้มีการลดความตึงเครียดด้วยวิธีการทางการทูต และเน้นย้ำถึงความสำคัญของการรับรองความปลอดภัยของพลเรือนทุกคน ท่าทีนี้สอดคล้องกับบทบาทของสิงคโปร์ในฐานะสมาชิกอาเซียน ซึ่งเน้นย้ำถึงเสถียรภาพในภูมิภาค การเจรจา และการแก้ไขข้อพิพาทอย่างสันติ การเรียกร้องอย่างสม่ำเสมอของสิงคโปร์ให้ใช้ความยับยั้งชั่งใจ และการลดความตึงเครียดทางการทูต สะท้อนถึงหลักการที่กว้างขึ้นของอาเซียน ในเรื่องการไม่แทรกแซง และการแก้ไขข้อพิพาทอย่างสันติ อย่างไรก็ตาม ข้อมูลบางส่วน ชี้ให้เห็นถึงปฏิกิริยาที่ล่าช้า และการขาดระบบเตือนภัยล่วงหน้า และการป้องกันความขัดแย้งของอาเซียน ในกรณีความขัดแย้งไทยกัมพูชา ซึ่งบ่งชี้ถึงแนวโน้มในการจัดการความขัดแย้งแบบค่อยเป็นค่อยไป มากกว่าการแก้ไขปัญหาโดยตรง สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าแม้สิงคโปร์ในฐานะสมาชิกอาเซียน จะยึดมั่นในบรรทัดฐานทางการทูตของกลุ่ม แต่กลไกโดยรวมของอาเซียนสำหรับวิกฤตความมั่นคงที่รุนแรง อาจเป็นแบบตั้งรับมากกว่าเชิงรุก ท่าทีทางการทูตของสิงคโปร์จึงสอดคล้องกับเสถียรภาพในภูมิภาค ซึ่งขัดแย้งกับแนวคิดใด ๆ ที่ว่าสิงคโปร์เป็นผู้ยุยงหรือสนับสนุนการรุกรานทางทหาร ความขัดแย้งนี้ยังเผยให้เห็นข้อจำกัดของกรอบการจัดการความขัดแย้งในปัจจุบันของอาเซียน ซึ่งปัญหาทวิภาคีสามารถทวีความรุนแรงอย่างมาก ก่อนที่จะมีการแทรกแซงร่วมกันที่เด็ดขาด
ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาในเดือนกรกฎาคม 2568 มีลำดับเหตุการณ์ที่สำคัญดังนี้ วันที่ เหตุการณ์หรือเหตุการณ์สำคัญ รายละเอียดสำคัญหรือผลลัพธ์ แหล่งที่มา กุมภาพันธ์ 2568 ความตึงเครียดปะทุขึ้นอีกครั้งที่ปราสาทตาเมือนธม ตำรวจไทยห้ามนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาร้องเพลงชาติที่บริเวณดังกล่าว 28 พฤษภาคม 2568 การปะทะบริเวณชายแดนสามเหลี่ยมมรกต ทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย 12 มิถุนายน 2568 นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ฮุนมาเน็ต ประกาศยุติการพึ่งพาโครงสร้างพื้นฐานไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตของไทย เนื่องจากภัยคุกคาม และระงับการนำเข้าสินค้าไทยบางชนิด 1 กรกฎาคม 2568 นายกรัฐมนตรีไทยถูกระงับตำแหน่ง หลังจากการบันทึกเสียงโทรศัพท์กับฮุนเซน หลุดสู่สาธารณะ ซึ่งเธอวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของกองทัพไทย 16 และ 23 กรกฎาคม 2568 เหตุการณ์ทุ่นระเบิด ไทยกล่าวหากัมพูชาวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลในดินแดนไทย ทำให้ทหารไทยบาดเจ็บ 24 กรกฎาคม 2568 ความขัดแย้งเปิดฉากขึ้น การปะทะที่รุนแรงที่สุดในรอบกว่าทศวรรษ มีการยิงปืนใหญ่เข้าใส่ฐานทัพทหารไทย และพื้นที่พลเรือน รวมถึงโรงพยาบาล ทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต ไทยเรียกทูตกลับและเตรียมขับทูตกัมพูชา ไทยยืนยันการโจมตีทางอากาศด้วย F-16 ใส่เป้าหมายทางทหาร 24 ถึง 28 กรกฎาคม 2568 การสู้รบอย่างหนัก 5 วัน มีผู้เสียชีวิตหลายสิบราย ไทย 19 คน กัมพูชา 13 คน และผู้พลัดถิ่นกว่า 300,000 คนทั้งสองฝ่าย มีผู้บาดเจ็บกว่า 130 คน 28 กรกฎาคม 2568 การหยุดยิงมีผล ชายแดนกลับสู่ความสงบ
การวิเคราะห์ท่าทีและการปฏิบัติของทั้งสองประเทศระหว่างความขัดแย้ง ท่าทีของประเทศไทย ประเทศไทยปฏิเสธอย่างหนักแน่นต่อข้อกล่าวหาจากสื่อกัมพูชา ที่อ้างว่าประเทศไทยใช้เครื่องบินขับไล่ F-16 โจมตีเป้าหมายพลเรือน โดยเน้นย้ำว่าปฏิบัติการจำกัดอยู่เฉพาะเป้าหมายทางทหารเท่านั้น และดำเนินการด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง สอดคล้องกับหลักการป้องกันตนเองระหว่างประเทศ และกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ กองทัพบกไทยกล่าวหากองกำลังกัมพูชาว่าวางปืนใหญ่ และเครื่องยิงจรวดใกล้พื้นที่พลเรือน ซึ่งเป็นการใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์ ซึ่งเป็นการละเมิดหลักมนุษยธรรมอย่างร้ายแรง ประเทศไทยยืนยันสิทธิ์ในการตอบโต้ และแสดงความมุ่งมั่นต่อมาตรฐานด้านมนุษยธรรม โดยหลีกเลี่ยงการกระทำที่อาจเป็นอันตรายต่อพลเรือน ประเทศไทยยืนยันการส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 และกริปเปนเพื่อสนับสนุนภารกิจการรบ โดยทำการโจมตีเป้าหมายทางทหารอย่างแม่นยำ ซึ่งถือเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของประเทศไทย ประเทศไทยเรียกร้องให้กัมพูชา ยุติการโจมตีเป้าหมายพลเรือนและทหาร และหยุดการกระทำทั้งหมดที่ละเมิดอธิปไตยของไทย โดยระบุความพร้อมที่จะเพิ่มมาตรการป้องกันตนเอง หากกัมพูชายังคงโจมตีและละเมิดอธิปไตยของไทย ประเทศไทยต้องการการเจรจาทวิภาคี เพื่อแก้ไขข้อพิพาท ท่าทีของกัมพูชา สื่อกัมพูชาอ้างว่าประเทศไทยใช้เครื่องบิน F-16 โจมตีเป้าหมายพลเรือน กัมพูชายังเผยแพร่ข้อกล่าวอ้างว่าเครื่องบิน F-16 ของไทยถูกยิงตก ซึ่งประเทศไทยปฏิเสธอย่างรุนแรงว่าเป็นข่าวปลอม นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตเรียกร้องให้มีการประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ โดยกล่าวว่าการกระทำของกองทัพไทยเป็นการโจมตีที่ไม่ได้ยู่ยุ มีการวางแผนล่วงหน้าและเจตนา และระบุว่าการตอบโต้ของกัมพูชาเป็นการป้องกันตนเอง กัมพูชาพยายามดึงประชาคมระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยมองว่าความขัดแย้งนี้เป็นโอกาสที่จะสร้างภาพให้ประเทศไทยเป็นผู้รุกราน และใช้เป็นเหตุผลในการยื่นเรื่องต่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติทันที กัมพูชาได้ใช้ความสัมพันธ์กับจีน เพื่อปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัย รวมถึงการจัดหาระบบเครื่องยิงจรวด ซึ่งบางส่วนในกรุงเทพมองว่าเป็นการเพิ่มอิทธิพลของจีน การที่ทั้งประเทศไทยและกัมพูชา ต่างอ้างถึงกฎหมายและหลักการระหว่างประเทศ การป้องกันตนเอง กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ กฎบัตรสหประชาชาติ เพื่อให้เหตุผลในการกระทำของตนและประณามอีกฝ่าย แสดงให้เห็นถึงการใช้กรอบกฎหมายระหว่างประเทศ และองค์กรพหุภาคี เป็นเวทีสำหรับการทำสงครามทางการทูต การเรียกร้องให้มีการประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติของกัมพูชาทันที ชี้ให้เห็นถึงเจตนาเชิงกลยุทธ์ ที่จะทำให้ความขัดแย้งเป็นสากล และได้รับความได้เปรียบทางการทูตโดยการสร้างภาพให้ประเทศไทยเป็นผู้รุกราน ในทางกลับกัน ประเทศไทยเน้นการแก้ไขปัญหาทวิภาคี เพื่อหลีกเลี่ยงการแทรกแซงจากภายนอกที่อาจทำให้สถานการณ์ซับซ้อนขึ้น
การที่ทั้งประเทศไทยและกัมพูชาต่างมีแนวทางที่แตกต่างกันในการทำให้ความขัดแย้งเป็นสากล คือกัมพูชาต้องการคณะมนตรีความมั่นคง และไทยต้องการทวิภาคี เพื่อให้เห็นวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ของแต่ละฝ่ายที่นอกเหนือจากสมรภูมิทางการรบ
การใช้ F-16 ของไทย และภูมิทัศน์สงครามข้อมูลข่าวสาร การยืนยันการส่งเครื่องบิน F-16 ของกองทัพอากาศไทย หรือ RTAF ในความขัดแย้ง โดยระบุเป้าหมายที่แจ้งไว้เฉพาะทางทหารเท่านั้น กองทัพอากาศไทย RTAF ยืนยันการส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 และกริปเปนเพื่อสนับสนุนภารกิจการรบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 กรกฎาคม 2568 ปฏิบัติการเหล่านี้ดำเนินการเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ ลดความเสี่ยงต่อพลเรือน และสร้างเงื่อนไขเชิงกลยุทธ์ ที่เอื้อต่อการเจรจาสันติภาพที่กำลังดำเนินอยู่ กองทัพอากาศไทย ระบุว่ากำลังทางอากาศของตนมีส่วนร่วมในภารกิจสนับสนุนภาคพื้นดิน โดยทำการโจมตีเป้าหมายทางทหารอย่างแม่นยำ ซึ่งถือเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง รวมถึงการทำลายคลังอาวุธของศัตรู และศูนย์ควบคุมการรบ กองทัพไทย รวมถึงกองทัพบกไทย ยังยืนยันว่ามีการใช้เครื่องบิน F-16 โจมตีเป้าหมายทางทหาร เช่น ที่ตั้งกองบัญชาการทางทหารของกัมพูชา ประเทศไทยเน้นย้ำว่าการใช้กำลังทางอากาศของตน เป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศอย่างสมบูรณ์ โดยใช้สิทธิโดยธรรมชาติในการป้องกันตนเอง ภายใต้มาตรา 51 ของกฎบัตรสหประชาชาติด้วย การปฏิบัติตามหลักการของสัดส่วน ความจำเป็น และการแยกแยะระหว่างเป้าหมายทางทหารและพลเรือนอย่างเคร่งครัด การสื่อสารที่สอดคล้องของประเทศไทย เน้นย้ำว่าเครื่องบิน F-16 ถูกใช้เพื่อการโจมตีที่แม่นยำต่อเป้าหมายทางทหาร ในการป้องกันตนเอง และการปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศ หรือกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ กฎบัตรสหประชาชาติ การวางกรอบซ้ำๆของการสื่อสารนี้ แสดงให้เห็นถึงกลยุทธ์ที่จงใจ เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของตน ในเวทีระหว่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากข้อกล่าวหาของกัมพูชา เกี่ยวกับการกำหนดเป้าหมายพลเรือน และการเรียกร้องให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเข้ามาแทรกแซง
การเน้นย้ำถึงความแม่นยำยังเป็นการเปรียบเทียบโดยนัยกับความขาดความแม่นยำและการใช้โล่มนุษย์ที่ถูกกล่าวหาของกัมพูชา สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงบทบาทสำคัญของประชาสัมพันธ์ และการให้เหตุผลทางกฎหมายในความขัดแย้งสมัยใหม่ ที่การกระทำทางการทหารจะต้องมาพร้อมกับเรื่องราวที่น่าเชื่อถือ เพื่อสร้างการรับรู้ระหว่างประเทศ และหลีกเลี่ยงการประณาม ความสามารถในการโจมตีที่แม่นยำของเครื่องบิน F-16 ถูกใช้เป็นองค์ประกอบสำคัญของเรื่องราวนี้
การปฏิเสธอย่างเป็นทางการโดยกองทัพอากาศไทยและกระทรวงกลาโหม เกี่ยวกับการถูกยิงตกของ F-16 หรือการกำหนดเป้าหมายพลเรือน กองทัพอากาศไทยและกองทัพบกไทย ปฏิเสธข้อกล่าวหาจากสื่อกัมพูชาว่าประเทศไทย ใช้เครื่องบินขับไล่ F-16 โจมตีเป้าหมายพลเรือน โดยระบุว่าเป็นข้อมูลบิดเบือน กองทัพไทยเรียกร้องให้ประชาชนพึ่งพาแหล่งข้อมูลที่เป็นทางการ และดำเนินคดีกับผู้ที่เผยแพร่ข่าวปลอมเกี่ยวกับการถูกยิงตกของเครื่องบิน F-16 ความขัดแย้งนี้ขยายไปสู่สงครามข้อมูลข่าวสาร โดยทั้งสองฝ่ายพยายามสร้างและโต้แย้งเรื่องราว เพื่อบ่อนทำลายความชอบธรรมและสร้างความสับสน การตรวจสอบปฏิบัติการข้อมูลบิดเบือน โดยเฉพาะจากกัมพูชา และความพยายามของไทยในการตอบโต้ กัมพูชามีรายงานว่าใช้ยุทธวิธีปฏิบัติการข้อมูลข่าวสาร หรือ IO เพื่อเผยแพร่ข่าวปลอมและข้อมูลที่บิดเบือนอย่างกว้างขวาง โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความเข้าใจผิดเกี่ยวกับประเทศไทย ในสายตาของประชาคมระหว่างประเทศ และปลุกระดมชาตินิยม ตัวอย่างรวมถึงข้อกล่าวอ้างว่าเครื่องบิน F-16 ถูกยิงตก และเครื่องบิน F-16 โจมตีเป้าหมายพลเรือน การตอบสนองของประเทศไทยรวมถึงการปฏิเสธอย่างหนักแน่น จากกองทัพอากาศและกองทัพบก การเรียกร้องให้ประชาชนพึ่งพาแหล่งข่าวที่เป็นทางการเท่านั้น รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยได้เปิดเผยกลยุทธ์เพื่อตอบโต้ข้อมูลบิดเบือนของกัมพูชา ประเทศไทยยังตระหนักถึงความจำเป็นในการมีวอร์รูมสื่อสารระหว่างประเทศที่รวดเร็ว ชัดเจน และหลายภาษา เพื่อตอบโต้เรื่องราวที่แพร่หลายอย่างรวดเร็วในสื่อ การแพร่กระจายอย่างรวดเร็วของโพสต์บนโซเชียลมีเดียของกัมพูชาที่แพร่หลาย และการกล่าวถึงสงครามปฏิบัติการข้อมูลข่าวสาร หรือ IO อย่างชัดเจนของกัมพูชา ตอกย้ำว่าข้อมูลที่ไม่ได้รับการยืนยัน สามารถแพร่กระจายและมีอิทธิพลต่อการรับรู้ของสาธารณชน ในยุคดิจิทัลได้ง่ายเพียงใด สิ่งนี้เลวร้ายลงด้วยความเร็วของสื่อมีเดียสมัยใหม่ ความพยายามของประเทศไทยในการตอบโต้ รวมถึงการปฏิเสธอย่างเป็นทางการ และการเรียกร้องให้พึ่งพาแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ แสดงให้เห็นถึงความท้าทายในการรักษาความถูกต้องของข้อมูลท่ามกลางข้อมูลจำนวนมากทางออนไลน์ ความขัดแย้งนี้เป็นกรณีศึกษาว่าผู้เล่นภาครัฐสามารถใช้ประโยชน์จากโซเชียลมีเดียและปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างเรื่องราว ซึ่งอาจยืดเยื้อหรือทำให้การแก้ไขความขัดแย้งซับซ้อนขึ้น นอกจากนี้ยังเน้นย้ำถึงความสำคัญที่เพิ่มขึ้นของการรู้เท่าทันสื่อ และการประเมินข้อมูลอย่างมีวิจารณญาณทั้งสำหรับสาธารณชนและผู้กำหนดนโยบาย
บทสรุปและนัยยะ สรุปผลการวิเคราะห์ที่ชัดเจนเกี่ยวกับข้อกล่าวหาเบื้องต้น ข้อกล่าวอ้างหลักที่ว่าพลเรือนสิงคโปร์ต้องการให้ประเทศไทยใช้เครื่องบิน F-16 ซึ่งสิงคโปร์จ่ายค่าเช่าสนามบิน เพื่อโจมตีกัมพูชานั้น ไม่มีมูลความจริง และเป็นเท็จอย่างชัดเจน จากข้อมูลที่จัดหามา ไม่พบหลักฐานใดๆที่บ่งชี้ถึงความรู้สึกสาธารณะดังกล่าวในสิงคโปร์ การถ่ายโอนเครื่องบิน F-16 จากสิงคโปร์ไปยังประเทศไทย เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศ ที่เอื้อประโยชน์ร่วมกัน เครื่องบินแลกกับการเข้าถึงพื้นที่ฝึกอบรม ไม่ใช่การเช่า ที่บ่งถึงการควบคุมการปฏิบัติการทางทหารของไทย และท่าทีอย่างเป็นทางการของสิงคโปร์ต่อความขัดแย้งไทยกัมพูชา แสดงออกอย่างสม่ำเสมอถึง การลดความตึงเครียด และการแก้ไขปัญหาด้วยวิธีการทางการทูต ไม่ใช่การยุยงให้เกิดการแทรกแซงทางทหาร นัยยะที่กว้างขึ้นสำหรับเสถียรภาพในภูมิภาค ความสัมพันธวิภาคี และความท้าทายของสงครามข้อมูลข่าวสารในความขัดแย้งสมัยใหม่ เสถียรภาพในภูมิภาค ความขัดแย้งไทยกัมพูชา ซึ่งมีรากฐานจากข้อพิจารชายแดนทางประวัติศาสตร์ และทวีความรุนแรงขึ้นจากประเด็นร่วมสมัย เช่น วิกฤตการหลอกลวงทางไซเบอร์ ตอกย้ำถึงความเปราะบางของสันติภาพในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้จะมีกรอบความร่วมมือในภูมิภาคอย่างอาเซียนก็ตาม ความขัดแย้งนี้ยังเน้นย้ำถึงศักยภาพของอิทธิพลภายนอก เช่น บทบาทของจีนในการปรับปรุงกองทัพกัมพูชาให้ทันสมัย ที่จะทำให้พลวัตในภูมิภาคซับซ้อนขึ้น
ความสัมพันธ์ทวิภาคี แม้ว่าประเทศไทยและสิงคโปร์จะรักษาความสัมพันธ์ด้านการป้องกันประเทศที่แข็งแกร่งและยาวนาน แต่ข้อสงสัยนี้แสดงให้เห็นว่าข้อมูลที่บิดเบือนสามารถพยายามสร้างความแตกแยก หรือบิดเบือนลักษณะของความสัมพันธ์เหล่านี้ได้อย่างไร ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชายังคงเป็นปฏิปักษ์อย่างลึกซึ้ง โดยมีปัญหาชายแดนที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข และแนวทางที่แตกต่างกันในการแก้ไขความขัดแย้ง ทวิภาคีเทียบกับการทำให้เป็นสากล สงครามข้อมูลข่าวสาร ความขัดแย้งนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของสงครามข้อมูลข่าวสารสมัยใหม่ ซึ่งมีการใช้ปฏิบัติการข้อมูลบิดเบือน เช่นการอ้างว่า F-16 ถูกยิงตก การกำหนดเป้าหมายพลเรือน อย่างแข็งขันเพื่อบิดเบือนการรับรู้ระหว่างประเทศ ปลุกระดมชาตินิยม และสร้างความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ สงครามทั้งในสมรภูมิและออนไลน์นี้จำเป็นต้องมีกลยุทธ์การโต้ตอบที่แข็งแกร่ง และการเฝ้าระวังของสาธารณชน ข้อเสนอแนะสำหรับการแยกแยะข้อมูลที่น่าเชื่อถือในสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อน ตรวจสอบแหล่งที่มา ควรตรวจสอบข้อมูลกับแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ เป็นทางการและหลากหลาย เช่น แถลงการณ์ของรัฐบาล สำนักข่าวที่ได้รับการยอมรับ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ระบุท่าทีอย่างเป็นทางการ ให้ความสำคัญกับแถลงการณ์อย่างเป็นทางการจากกระทรวงที่เกี่ยวข้อง เช่น กระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงกลาโหม เนื่องจากสิ่งเหล่านี้แสดงถึงนโยบายของรัฐบาล รับรู้กลยุทธ์ข้อมูลบิดเบือน ตระหนักถึงกลยุทธ์ข้อมูลบิดเบือนที่พบบ่อยเช่น หัวข้อข่าวที่สร้างความตื่นเต้น ข้ออ้างบนโซเชียลมีเดียที่ไม่ได้รับการยืนยัน และความพยายามที่จะกระตุ้นอารมณ์หรือชาตินิยม ข้อกล่าวอ้างที่ดูยั่วยุหรือผิดปกติ มักจะต้องมีการตรวจสอบเป็นพิเศษ ทำความเข้าใจบริบท ทำความเข้าใจบริบททางประวัติศาสตร์ การเมืองและกลยุทธ์ของความขัดแย้ง ข้อมูลที่บิดเบือนมักจะเติบโตได้ดีจากการที่ข้อมูลถูกถอดออกจากบริบทที่เหมาะสม แสวงหาการวิเคราะห์เชิงลึก มองหารายงานที่นอกเหนือจากข้อเท็จจริงพื้นฐาน เพื่อนำเสนอการวิเคราะห์เชิงลึกของสาเหตุพื้นฐาน แรงจูงใจ และนัยยะต่างๆ ดังที่พยายามนำเสนอในรายงานฉบับนี้
และต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลตามภาพที่เห็น